ไปแล้วนะ
ดับรถ
ดับรถยังไง เอ้า
อู้กันก่อนมึงไปไหนมา
ไปไหนมา
ก็กูหันมึงอยู่แกมึงไปไหนมา
อ๋อตะกี้ไปส่งข้าวซอยไป
ส่งข้าวซอย
เจ้า
แต่ปี้หันมึงอู้กับบ่าว
อู้แบวไหน
เสื้อดำ
อ๋อเขาสั่งข้าวซอยน้องอยาก
สั่งข้าวซอย
เจ้า
ข้าวซอยแล้วมึงยังมาเข้าซอยมึงไปจุกอยู่อย่างนั้น
เจ้า ไปเข้าซอยอย่างไรพี่โอเดี๋ยวเปิ้ลสั่งข้าวซอย
หน้ากาดท่านนะ กาดนั้นมันมีซอยกันมีซอยเหรอ
มี
บะหมี่
เฮ้ยก็ไปสั่งข้าวซอยอ่ะถึงข้าวซอยอย่างไร
ข้าวซอยมันยังมาเข้าไปในซอยมาเดี๋ยวนี้มึงเลี้ยงบ่าวบ่
มาได้เล
มึงรวยีกะ
้ยง
มึงรวยมีเงินกะต้องเลี้ยงพ่อใจนี่
โมมีมาเลี้ยงไผ่นี่พี่โอ
อ๋อกูหูละที่มึงเขาแชทอู้กันถึงวันนี้เป็นบ่าวกะ
บาดใจ
มึงรวยนะแกกะ
เขาสั่งข้าวซอย
สั่งข้าวซอย
อืม
บ้านน้องน่ะสั่งข้าวซอยมึง
เออเขาสั่งข้าวซอยน้อง
แล้วมึงมานัดกันอย่างปากปากซอยฮั่น หน้ากาดท่านมึงยังเข้าไปในซอย
เฮ้ยไปเข้าไปในซอยอย่างไรพี่โอ
ไผ่สั่งมึง
ไผ่บะฮูมันเป็นลูกกา
เออสั่งมาอย่าง
สั่งข้าวซอย
อ่ะแล้วมึงยังมาเข้าไปในซอยมึงอยู่อย่างนั้น
ไปเข้าอย่างซอยปูน
กระเซ็เสื้อดำออกมาฮั่นอยู่กูหันอยู่อะ
เขานัดไปส่งข้าวซอยเขาสั่งข้าวซอยที่น้องเขานัดน้องที่ฮั่น
แล้วมึงเข้าไปในซอย
ไปเข้าไปยังอย่างปูนเขานัดส่งที่ฮั่น
ส่งที่ห้านเปิ้นนัดมึงไปส่งอย่างงานเหมือนอย่าง
เข้าซอยงานข่าวดำ
งานศพนี่
เจ้า
ข่าวดำเปิ้นจัดที่ไหน
เจ้า จัดในวัด
อ่าในวัดอยู่ในซอยเหรอมึงยังมาจุกหน้ากาด้
โอ ยเปิ้น
อ่าวัดมีไหน
ในซอย
อ่าวัดต้องเข้าซอยก่อน
วัดต้องเข้าซอยแต่เปิ้นนัดน้องที่ฮั่น
อ่าแต่มึงนัดหน้ากาดอ่ะ มึงนัดหน้ากาดเหรอ
ก็เปิ้นนัดน้องที่ฮั่นนะพี่โอ
มึงเลี้ยงบ่าว
มาได้เลี้ยง
เปิ้นสั่งอย่างมึง
เข้าซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
ไปเข้าซอยอย่างใด
เปิ้นสั่งมึงเปิ้นสั่งมาอย่างมึง
เปิ้น เข้าซอย
อ่าเปิ้นสั่งมึงเข้าซอยชัดเจนแล้วมึงยังมาเข้าซอยไปอยู่อย่างหน้ากาดท่าน
เฮ้ยหานี่เบ้ยยังมันอย่างโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย
บางบางปะปะห้างไปแต่อู้กับกูก็เด่น
งานศพเปิ้ล
จัดที่ไหน
ในวัด
นะวัดเข้าซอยก่อน
เข้าซอยแต
แล้วเปิ้นสั่งหยังเปิ้น่สั่งหยัง
ไปสั่งข้าวซอยแต่ว่า
เปิ้นสั่งมึงว่าใด
ข้าวซอยถุงเนอสองถุงเนอ
อ่าแล้วมึงยังมาเข้าซอย
ไปเข้าซอยอย่างใด
มึงเลี้ยงบ่าวมึงเลี้ยงบ่าว
บ่ได้เลี้ยงพี่โอได้ฟังนะฟังน้อง
กูจะบอกกูจะบอกพี่บัวเขา กูจะบอกพี่สาว เปิ้นสั่งอย่างมึง
ไปสั่งข้าวซอยนะ
งานอย่าง
งานขาวดำงานศพ
จัดที่ไหน
จัดที่วัด
วัดอยู่ในซอยก่อน
วัดอยู่ในซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
ไปเข้าซอยอย่างไรเปิ้ลสั่งข้าวซอยเปิ้ลนัดน้องเอาข้าวซอยที่หั่น
เปิ้นสั่งอย่าง เปิ้นสั่งอย่าง
เปิ้ลสั่งข้าวซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
เปิ้ลสั่งข้าวซอยไก่
ที่มึงจอดถ้าเข้าซอยก่อน
บะเข้า
แล้วเปิ้นสั่งอย่าง
ข้าวซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
เปิ้นสั่งข้าวซอยไก่
อ่า เปิ้นสั่งอะไรอย่างมึง
ข้าวซอยไก่
เปิ้นสั่งข้าวซอย
ข้าวซอยไก่ ฟังนะข้าวซอยไก่ เอาไปส่งที่จัน หน้าปากซอยวัดกำเนิดก็เลยต้องจอดที่หน้าปากซอย
แล้วบัดน้องนั่นเป็นไผ่
มาน้องน่ะเป็นลูกกามันเป็นไผ่เบาหู
เอาแล้วมึงยังอู้กับจันเมิน
โอ้ก็ประกาศถามว่ารอบหน้าป้าจะสั่งได้ก่อนอ่ะ
ซื้อของก็ต้องมีเงินเฮือการมีไหน
ป้าก็โอนให้แล้วป้าโอนให้แล้ว
อืมแล้ววัดไปไหน
เออ ว่าอยู่ในซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
ไปเข้าอย่างซอยปูนป้านัดเอาของที่ฮั่น
เปิ้นสั่งอย่างมึง
เข้าซอย
แล้วมึงยังมาเข้าซอย
บ่เข้าป้านัดเอาของที่ฮั่น
มึงมึงโกหกมึงเลี้ยงเบา
มาได้โกหก อู้เจ็ดสิบนะสมองเนี่ย
เด่นนภาหน้าลิง
อู้บ่ใครหูเรื่องรำคาญฮาลาพี่สาวมีแต่กูขอไปลักกินก่อน
พังเตือเปิ้นสั่งอย่าง
ข้าวซอย
แล้วยังมาเข้าซอย
โอ๊ย
เปิ้นสั่งอย่าง
อู้บ่หูเรื่องแก
เปิ้นสั่งมาอย่าง
ไปสั่งข้าวซอยไก่
แล้วยังมาเข้าซอย
ไปเข้าซอยอย่างไหน
แล้วแต่มึงเตอะ
อุ้ยไก่